ในฐานะที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีเสียงเล่าลือพูดกันหนาหูว่าเป็นดินแดนแห่งการซ้อมทรมานเป็นดินแดนที่มีการบังคับใช้กฎหมายพิเศษมาตลอดระยะเวลา 17 ปี 17 ปีที่คาดหวังว่าเราสมควรที่จะต้องมีกฎหมายรองรับป้องกันการซ้อมทรมานในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่นะครับได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องในพื้นที่จากการถูกบังคับใช้กฎหมายพิเศษกฎอัยการศึก7วันพรกฉุกเฉิน30วันรวมเป็น37วันนี้นะครับเป็นจำนวนมากเป็นร้อยรายที่กล้าเปิดเผยข้อมูลหลายหน่วยงานบอกว่าพอเห็นกฎหมายฉบับนี้จะเข้ามาอ้างว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ทำงานลำบากนั่นคือท่านกำลังไม่ได้มองถึงหลักนิติธรรมในการทำงานการซ้อมทรมานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแลเห็นได้ว่ามีการวิวัฒนาการการซ้อมทรมานการซ้อมทรมานมันเกิดวิวัฒนาการแถวบ้านผมมันไม่ใช่แค่คลุมถุงดำแล้วครับมันทำให้จิตหลอนจิตประสาท และมีอีกหลายๆกรณีถุงดำก็ไม่ใช่เฉพาะถุงแห้งถุงเปียกก็มีการแก้ผ้าในห้องเย็นถอดเสื้อผ้าทั้งหมดในห้องเย็นในอุณหภูมิที่ต่ำก็เป็นลักษณะหนึ่งของการซ้อมทรมานและเกิดขึ้นจริงในสังคมนี้ของประเทศนี้หากกฎหมายฉบับนี้ผ่านการพิจารณา ในวาระที่1วาระที่2วาระที่3แล้วมันสามารถจะเป็นเกราะป้องกันการละเมิดสิทธิมนุษยชน และก็มันจะทำให้หลักนิติธรรมที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญตามเจตนารมณ์ของการร่างรัฐธรรมนูญที่ระบุให้มีหลักนิติธรรมให้หน่วยงานของรัฐปฏิบัติตามกฎหมายและหลักนิติธรรมมันจะเป็นรูปธรรมและก็เป็นจริงในทางปฏิบัติในฐานะนับถือศาสนาอิสลามอย่างที่เรียนท่านประธานว่าดีใจนะครับที่สภาได้พิจารณาพรบป้องกันการซ้อมทรมานคงต้องกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์และก็ซุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้กฎหมายป้องกันการซ้อมทรมานหรือป้องกันการซอเลมต่อพี่น้องมาลายู จะได้มีการบังคับใช้สักทีขอบคุณครับ